แนนพายยังไงวะไม่ไปเลย
พี่ลำจะดูหนังหน้าหนู
ให้ใครลำได้เร็วไปก่อน
ถ้าเป็นอีเมียพายหนูจะไม่ว่าเลยอ่ะ
เออไปเรียกมาใหม่หลอกมันมาดีกว่าให้มันมาพาย ไอเมย์มาที่เสียงแป่นมาเลยนะแนน
ตามดูนะ
ไอ้อังบอกหนูขึ้นไปนอนนอนไม่หลับเลยนะ เสียงดัง
<laughs> เฮ้ยน้องแนนระวัง
ฮีฮีฮีล่วง
อย่าปล่อยหอยแถวนี้แนน
มันเยอะอยู่แล้ว
มันเจริญเติบโต
ว้ายเหลือ4 นาทีเอง
ไปเลย
พี่ต้นไอ้พวกนั้นมาถึงพอดีแม่งซีดีหมดว่ะพี่
ไปพี่ต้นมาฟังไหนก่อน
เราไม่ต้องพายก็ได้เลยพี่หน่อย
ใช่เราสบายเรา
มาผูกกันไหม
กูก็ว่าอยู่
ผูก ทำไมมันเป็นระเบียบใช่ป่ะ
เออ
หนูจะบ้าพายตามพี่ต้นตรงขนาดนั้นเลยเหรอพี่ไปไหนก็ไป
เฮียมาผูกต่อไอแนนอ่ะผูกเป็น
ต่อเลยเหรอ
ผูกลำสองลำข้างหน้าพี่ต้น ไม่ใช่ไม่ใช่พายกับพี่ต้นข้างหน้าผูกต่อน้องแนนไง
ให้กูหมุนตรงนี้แหละกูหมุนได้
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอเฮียก่อน
พี่จะ
เฮ้ยแล้วมีกัปตันคนใหม่
เออ นี่ครับกัปตันคนใหม่ครับ
พี่ต้น
มาพอดีครับ
เป็นกัปตันเลย
มาช้าเหลือ4 นาทีเท่านั้น
ข้างหน้านะเดี๋ยว
เมื่อกี้เห็นมาสามไหมเหรอ
ไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆ
แนนมันกลัว
ใคร
พี่แนน
ถีบลงไปหรือเปล่าเขาบอกเมียกลัว
ไหลไปไหลไปอย่าผูกที่หลังผูกที่หลัง
ตาขาวนั่งเก่งรถ
ไปเลยตรงไปเลยอังตรงไปกับพี่ต้นหน่อย
เรือกูเก่ง
ดึงไปดึงไป
เออ
อีเจ๊ มาแล้ว
แม่แน่นี่ผัวนี้
นู่นผูกนู้นให้เขาไปอยู่ข้างหน้าหน่อยไป
เราเหนื่อยกันแล้วใช่ไหม
เริ่มร้อนละกูอยู่หน้าเหรอ
ตอนแรกฉันคิดว่าตรงเนี้ยมันเป็น
มันแน่อยู่แล้วของนั้น
มึงพายเนี่ยมึงงาน
ไอ้นี่เว้ย มันเป็น
นี้
กูตัวก็หนักชิบหายเลยเดี๋ยว
ทางเอาเท้าลงได้
อ๋อที่ตื้นๆอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เนี่ยไอเรือลำเนี้ย
เชื่อ กลัวมึงเชื่อป่ะมึงเชื่อป่ะ
ตรงเนี้ยคิดว่ามันแบบ
อ๋อลงทะลุไปเลย
หนูผูกกับหนูสองลำนึงไง
น้ำไม่
ให้หนูผูกก่อน
ออกน้ำออก
พี่สองคนบอกเลย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ
มันเป็นที่เลี้ยงปลาใช่ไหมเนี่ย
น่าเอาปลานะเอาปลาเออเอาปลามาสักตัวหนึ่งนะแล้วก็อยู่ไม่ได้โดนกลิ่นเท้าว่าเราเนี่ยเหม็น
สองไม้ไม้อ่ะ
นี่ครับสองวันนี้หายไปนาน
สบาย
น้องกุ้งครับ
ด่ามันเลยเมื่อกี้ตีนลงอาน้ำไปเป็นต้นนี้อ่ะ
หายไปนาน เฮ้ยน้องแนนน้องแนนน้องแนนตูดน้องแนนครับ
ไอ้อ้าลายเสือค่ะ
อะไรเสือ
สุดแน่เลย
ขณะนี้นะคะเรากำลังทำการต่อเรือค่ะ
ไปได้
กำลังจะเปลี่ยนกัปตันนะคะกัปตันคนเก่าเราเหนื่อยแล้วค่ะ
โอ้ยเจ๊ไม่ไหวแล้ว
ของเขามันสั้น
ใช้งานแต่เมื่อวานนะคะ
อ๋อนี่ช่วยกันสองคนเลยเหรอ
ใช่ช่วยกันแต่แม่งไปคนละทางสังเกตป่ะไอ้นั่นจะไปขวาไอ้ไปซ้าย เราสบายสุดเพราะเราไม่ต้องเราอยู่ตรงกลางไอ้หางเสือข้างหลัง
คุณเริ่มไม่ไว้ใจกับตันซ้ายมือคุณแล้วแหละ
นั่นน่ะเหมือนว่าจะเป็นตัวถ่วงมากกว่านะ
มึงพายไปไม่ได้
อังกี้นี่มาถ่วงเขาปะเนี่ย
พายคนเดียวมึงพายได้อะมึงเอาไปเลย ไอ้นายเอาไปเลย
อย่าแตกแถวนะคะ
ไม่ได้เรือหนูเล็ก
เฮ้ยเรื่องใครอะพี่ต้นของเราปะ
พี่แลกเรือกับหนูพี่มานั่งนี่ไหมล่ะหนูมานั่งอัง
พี่พายไม่ได้ว่ะสองคนอ่ะ
ได้เป็นไรอ่ะ
อย่าแตกแถวนะคะ
ระวัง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 
พี่มานั่งนี่หนูมานั่ง
เปลี่ยนเรือกันกลางแม่น้ำเลยเหรอเนี่ย
อ่ะถือ
เดี๋ยวหนูไปก่อนนะ
ระวังระวังระวัง
ถือยังไงดีวะพี่บาสถือพี่ พี่มาก่อนดีป่าวะหนูไปก่อนดีกว่า
มาก่อนเรือใหญ่พี่ใหญ่กว่า มาเดี๋ยว
จำหนูไว้ด้วย
มีเชือกอยู่มีเชือกอยู่จะเออโอเค
แต่ตอนพี่ลุกกับรบกวนเบาๆหน่อย
อันนี้ดูเป็นแบบว่าเรียวทีวี
การขนถ่ายสินค้าขนถ่ายสินค้า
อาจจอใจได้นะครับดูอันนี้
โอ้ยเฮียเดี๋ยวเพิ่ง
ความนี่ความทั้งทีมไหมเนี่ยพี่ถ้าความเนี่ย
พี่ต้องลุกพี่ต้องลุก พี่ต้องลุกยืนไปเดี๋ยว
ไอความไม่เท่าไหร่ไอตอนงมเรือขึ้นมาเนี่ยแม่งยากกว่าดิไอตอนพลิกเรือขึ้นอ่ะ
อาร์ตเอียงไปทางขวา เห็นตัวนะ หนึ่งสอง
พายอยู่ไหนพายอยู่ไหน
ไปกูมา
เฮ้ยเอา
เอาพายพี่ต้นพี่ได้พี่บาพี่บาพาย เอส
หู
นี่เราหางมันหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวกลับก่อนจะไปยังไงวะ โอ้ยอย่าเพิ่ง
น้องแนนเรานั่งข้างหน้าไม่ใช่เหรอ
แม่ต้องหันนะเออ
ก็ดันให้ไง
เดี๋ยวหนูกลับเรือก่อน สุดท้ายจะแซงเอาดู พี่ช่วยถีบหัวหนูไว้หน่อย
อย่าเปรี้ยวอย่าเปรี้ยวลำหนังอย่าเปรี้ยว
ถีบตรงนู้นเลยคุณผลักตรงนี้สิ
ไอ้วะ
ไปข้างหน้าไปไม่ให้หนู
ผลักเบาๆพี่ไรผลัก หมุนไป พาย
เขาไม่มีโอกาสให้หนูหมุนเลยเดี๋ยวหนูดันเดี๋ยวเพิ่ง
ดันเออดัน ดันมาดันดองตีหนึ่งตีสองน้องมาดัน